หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง ฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางกลางประเทศเนาะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ขอสวัสดีทุกๆคนนั่นแหละพี่น้องเนาะ <laughs> เอ้าพี่น้อง <laughs> ก็ได้ยินข่าวมาพี่น้อง <laughs> น้องคำหล้าเป็ดน้อยมาที่มีเพลงใหม่บ่พี่น้อง <laughs> เออนะ นะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะพี่น้องเนาะข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี น้องคำหล้าเป็นพี่น้องเด้อ โอ้ถัด ก็ดีใจน้ำน้องพี่น้องเนาะดีใจดีใจดีใจนะเออ คือกระแสที่บ่ได้เงียบหายไปพี่น้องอืม คือกระแสที่บ่ได้เงียบหายไป นะ ก็ อยากให้น้องเขาตั้งใจฝึกนะตั้งใจฝึกฝนออกมาให้มันได้ดีดีที่สุดเท่าที่เขาเทียบได้นั่นละนะ บ่จำเป็นที่ต้องไปม่วนคือผู้นั้นบ่จำเป็นที่ต้องไปดีคือผู้นี้ดอกพี่น้อง <laughs> เอาต้นฉบับเขาเลยนะอืมเอาให้มันออกมาต้นฉบับนะของเจ้าของเลย อืม ว่าแนวของเจ้าของมันมาแบบใดแม่นบ่ล่ะอืม บ่ต้องไปอยากให้มันคือผู้นั้นบ่ต้องอยากให้คือผู้นี้หรอกเออขอแต่ว่าเฮ็ดให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะพี่น้องนะอืมก็เอาก็ดีใจนำน้องเขาพี่น้องเนาะ ที่น้องที่มีเพลงใหม่ออกมาพี่น้องเออนะอืม คัน คันสิเว้าไปแล้วพี่น้องนะในกลุ่ม เอฟ ซี น้องคำหล้าเพิ่นเนี่ย มัน มันมีใกล้สิครบแล้วเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ <laughs> นะอืมมีใกล้สิครบแล้วนะอืมอาจารย์นักแต่งเพลงเพิ่นก็อยู่ในนี่กลุ่มหมู่เฮาพี่น้องเออ แล้วก็หลายๆท่านหลายๆแผนกหลายๆฝ่ายนะ เออนะพี่น้องใกล้สิสมบูรณ์แบบแล้วพี่น้อง <laughs> นักร้องมหาชนพี่น้องนะเออ ใกล้สิสมบูรณ์แบบแล้วนะก็ขอให้น้อง ขอให้น้องเฮาน้ำลาน่ะให้ฝึกฝนให้มันฝึกฝนนะอย่าลืมที่สำคัญอย่าลืม อย่าลืมที่ไปที่มาอืมอย่าลืมว่าที่ไปที่มาเจ้าของมาจังไหนไปจังไหนเด้อพี่น้องเนาะเออ ให้เตือนสติเจ้าของอยู่บ่เศร้าเออ นะ อย่าไปอย่าไปหลงคำ เยื่อนย่อนะเออบางทีให้ได้คนเสียคนใดเด้อพี่น้องเออ นะ ให้เฮาจำเสมอว่าเฮามาจากไสเออต้นกำเนิดเฮาน่ะมันเกิดจากไสอืม เด้ออืม อย่าไปคือคำ คำอิหยังล่ะพี่น้องคำคำเปรียบเปย <laughs> คำเปรียบเปยโบราณคำหนึ่งเพิ่นบอกว่า อย่าเป็นคนได้เต่าแล้วลืมหมา อืม ได้กินปลาจะลืมไส้เด้ออืม คือว่าได้เต่าจะลืมหมาก็คือ เอา คือมีนายพรานคนหนึ่งพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็พาหมาไปครัวเต่าครัว เทิงดงพอละพี่น้องครัว คือล่าสัตว์นั่นล่ะพี่น้องนะ เออพอดีหมาไปพ้อเต่าอืม เฮาเต่านาย นายพรานก็ไปเอาเต่ามา เออเอามาแล้ว พอมาฮอดบ้านก็มาทำอยู่ทำกินพี่น้องนะอืมแทนที่สิให้เนื้อให้กระดูกให้หมากินเนี่ยก็บ่ให้พี่น้อง <laughs> อืมกลับไปเอื้อนคนอื่นพุ่นน่ะอืมมากินนะโดยที่ว่าว่าเจ้าของน่ะเป็นผู้ไปได้เต่าใหญ่มาดีใจอืมหมานั่งหน้าแห้งอยู่ <laughs> กระดูกก็บ่ยอมโยนให้เออนะอย่าเฮ็ดเป็นแบบอย่าจะเป็นแบบนั้นพี่น้องนะเพราะว่าต่อไปมันจะบ่มีหมาไปขัวเต่าให้เฮากินเด้ <laughs> นะอย่าเป็นคนได้เต่าแล้วลืมหมาอืมได้กินปลาอย่าลืมไส้เออแม่นบ่น่ะได้ปลาหลายเลยจนบ่เอาไส้พี่น้องทิ่มไปเลย <laughs> ทิ่มไปเลยได้ปลาได้ปลาหลายดีใจทิ่มไส้หนีอืมเวลาที่ไปหาไส้มาอยากกินปลาเทรุ่นไปหาไส้มามันบ่มีแล้วพี่น้องนะอืมหมายองมุนเอเล่แล้วไส้นะ <laughs> นะให้จำไว้เสมอนะกับบ่แม่นแต่นั่นดอกทุกคนนั่นแหละพี่น้องนะอืมทุกแผนกทุกหน่วยงานนั่นแหละพี่น้องนะเออเสียเฮาที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เฮาต้องมีผู้บุกเบิกเป็นอิหยังคือกันพี่น้องนะเป็นหัวหน้าคนคือกันพี่น้องอืมเวลางานสำเร็จแล้วอย่าลืมขอบใจลูกน้องแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออเพราะว่าลูกน้องเขาเป็นผู้เฮ็ดมางานมันยังสำเร็จเออร่วมด้วยการร่วมมือร่วมไม้กันอืมว่าแม่นที่เอาตัดเสนอเอาตัดหน้าเจ้าของแม่นบ่กัน <laughs> อย่าเป็นคนได้เต่าแล้วลืมหมานะเพราะว่าหลายๆคนเห็นหลายๆคนแล้วนะมีอาการได้เต่าแล้วลืมหมาน่ะจบหลายคนแล้วพี่น้องเอ้ยเละจบหลายคนแล้วนะอย่าลืมอืมอย่าลืมมองสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> เออกัคันบ่มากก็ดีใจนะพี่น้องนะดีใจที่น้องที่มีเพลงใหม่ออกมาอืมคือว่ากระแสที่บ่ได้ลดถึงว่าลดก็บ่เป็นหยังพี่น้องกระแสที่บ่ได้เงียบหายนะพี่น้องเออกระแสน้องที่บ่ได้เงียบหายนะก็เสียว่าน้องเสียออกมาได้ดีอะพี่น้องนะเพราะว่าคือน้องเป็นคนมีความตั้งใจสูงพี่น้องบ่ดีนะเออเป็นคนมานะสูงคำหล้าเนี่ยเป็นคนมานะสูงพี่น้องนะเป็นคนมานะสูงนะแต่ก็อย่าลืมอืมอย่าลืมแนวย้ำๆเสมอเนาะ <laughs> อย่าลืมที่ไปที่มาเจ้าของอย่าลืมเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเด้ออืมหรือว่าพัฒนาเจ้าของให้มันดีขึ้นไปจุดใดมันบอดพยายามเบิ่งแน่นอนอืมเวลามีคนเตือนให้ฟังเออให้ฟังซะก่อนอืมฟังแล้วเฮาสิเอาไปเฮ็ดหรือบ่ไปเฮ็ดน่ะมันอยู่แต่เฮาดอกนะบ่แม่นบ่ฟัง <laughs> อืมบ่แม่นบ่ฟังนะเออจุดบอดของจุดบอดเจ้าของกับคนอื่นผุนเขามองเห็นพี่น้องอีหลีอืมบางเทื่อกางเกงเฮาเนี่ยเสื้อผ้าเฮาใส่ไปนะพี่น้องเฮาบ่เห็นดอกว่ามันขาดอยู่ไสบางเทื่อนะเออแต่ว่าคนอื่นเขาเห็นเออน้อยๆพี่น้องว่ามันขาดน่ะบ่หลายดอกน้อยๆแต่ว่าคนเห็นพี่น้อง <laughs> แปลกอยู่เด้เนาะเออกางเกงคือกันเสื้อผ้ากันมองดีบักหลายๆบ่เบิ่งคนมักสิไปเบิ่งแต่หม่องมันขาดพี่น้องอืมมันก็แปลกอยู่นะคนจะมองเห็นเลยหม่องขาดๆนะขาดน้อยเดียวเขาก็เห็น <laughs> อืมแปลกเหมือนกันคือน้องเนาะอืมแปลกๆพี่น้องนะอืม มาบ่มากัน อดดีใจน้ำน้องเขาบ่ได้ที่ที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะอืมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ อีพีที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ มีพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเข้าไปให้กำลังใจโอ้แบบล้นหลามพี่น้องนะแบบล้นหลามโดยเฉพาะพี่น้อง เฮาสิมองข้ามบ่ได้พี่น้องมีกลุ่มพลังอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องนะที่เพิ่นคอยเบิ่งอยู่น่ะคอยสนับสนุนอยู่นั่นน่ะ คือพี่น้องกลุ่มพลังเงียบพี่น้องอืม อีเด้พี่น้อง พี่น้องพลังเงียบเด้อพี่น้องเด้อพลังเงียบพี่น้องพลังเงียบอืมเพิ่นเบิ่งเฮาอยู่เพิ่นคอยสนับสนุนอยู่ อีเด้พี่น้องบ่ว่าที่เป็นช่องยูทูบ ยูทูบ นะ คือช่องผมนี่คือกันพี่น้องพลังเงียบบ่หน่อยพี่น้องนะที่เพิ่นเขามาเบิ่งให้นะ พลังเงียบบ่หน่อยพี่น้องนะที่เพิ่นเขามาเบิ่งผมก็ขอบคุณนะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องพลังเงียบทุกทุกคนนั่นล่ะพี่น้องนะบ่ว่าที่เป็นมาเบิ่งช่อง YouTube ให้หรือว่าจะไปเชียร์น้องคำหล้าเพิ่นพี่น้องนะ ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งดีๆพี่น้องนะเป็นสิ่งดีๆที่พลังเงียบเพิ่นมอบให้พี่น้องนะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่บ่แสดงตัวตนพี่น้องอีเด้เพิ่นบ่แสดงตัวตนแต่เพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่เพิ่นคอยเชียร์คอยสนับอยู่กับสนับสนุนเฮาอยู่กับมีพี่น้องเออ นะ ก็ ขอขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> อืมไทบ้านท่ายมกัน บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะก็คันบ่มามันก็คิดฮอดพี่น้องพี่น้อง <laughs> บ่มาก็คิดฮอดพี่น้องนะอืม คันเฮามาอวยหลายเว้าหลายบัดว่าเฮามาอวยเนาะเฮาก็เอ้า <laughs> คันเฮาบ่คันเฮาบ่อวยเฮาบ่เว้าคนที่เฮาเชียร์เฮาจะไปเฮาจะเว้าเรื่องผู้ใดพี่น้องเนาะแม่นบ่เอ๊ะ ก็ในเมื่อเฮาเชียร์ผมก็เชียร์ตั้งเริ่มต้นขึ้นมาอยู่แล้ว <laughs> เออแต่คลิปแรกนะอืมก็เชียร์น้องคำหล้าเขาอยู่แล้วแล้วก็ เสียผมไปเว้าเรื่องอื่นมันก็เปลี่ยนไปบ่ได้แล้วแม่นบ่คั่นเอ๊ะ <laughs> ในเมื่อผมเชียร์คำหล้าผมก็ต้องเว้าเรื่องคำหล้านะพี่น้องเนาะอืม ก็ให้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจเนาะ <laughs> ให้เข้าใจเนาะ อืม ก็สิเชียร์น้องเขาไปจนก็ว่า อืม น้องเขาสิยุติบทบาทพี่น้องนะเออหรือว่าขี้คร้านร้องเพลงหมดละพี่น้องนะเออตราบใดที่ น้องเขาก็ยังร้องร่ำทำเพลงอยู่ก็สิเชียร์ไปเรื่อยๆพี่น้องอืม บางครั้งบางเที่ยบางที่มันก็อาจจะบ่ได้เฮ็ด ลงตลอดพี่น้องบางเที่ยก็หน้าที่การงานมันก็วุ่นวายพี่น้องนะ <laughs> อืมแต่ ที่แน่ๆก็คือเชียร์ตลอดพี่น้องนะบ่ได้เงียบหายเลยพี่น้องเด้อ เชียร์ตลอดพี่น้องนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกระบอกเสียงน้อยๆแต่ก็ดีก็บ่ดีก็เฮาบ่ส่งเสียงพี่น้องนะอืมดีก็เฮาบ่ส่งเสียงดีก็เฮาสิเงียบพี่น้อง เออถึงว่าเพิ่นสิเป็นเสียงน้อยๆแต่ถ้าเฮาส่งเสียงดุๆ เสียงนั้นมันก็สิมีความหมายเองพี่น้องนะแม่นบ่ล่ะเออดีก็เฮาสิเงียบอืม จังใดจังใดเฮาก็เป็นกระบอกเสียงเชียร์น้องพี่น้องนะ เพราะว่าก็ ก็คือเฮาได้เห็นก็คือพี่น้องนะเออสตอรี่ที่ผ่านๆมานะ ที่เฮ็ดให้เฮาติดตามน้องเขาก็เพราะอีหยังนะหลายๆคนก็สิฮู้อยู่พี่น้องอืม หลายๆคนก็สิฮู้อยู่นะคือเฮาอยากให้น้องเขา ประสบความสำเร็จนะพี่น้อง เว้าตรงๆอยากให้น้องเขาประสบความสำเร็จให้ก้าวไปบนเส้นทางของการเป็นศิลปินนะอืม เพราะว่าสิได้มีอาชีพทำมาหากินพี่น้องอืมน้องเขาจะได้มีอาชีพทำมาหากินแล้วก็สิมี คือที่สามารถกระจายรายได้ออกไปสู่ หมู่กลุ่มหมู่เพื่อนฝูงอืม นะเพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่พี่น้องนะ ก็เป็นคนสายบุญอยู่บอกตรงๆน้องก็เป็นสายบุญพี่น้องน้องเป็นสายบุญนะได้มาน้องก็ทำบุญทำทาน หรือว่าเฮ็ดสิ่ง สาธารณประโยชน์น้องก็เฮ็ดให้เขาเห็นอยู่พี่น้องนะ น้องก็เฮ็ดให้เขาเห็นอยู่ถึงผู้อื่นผู้ใดผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นสิว่าสร้างภาพ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะ ขอว่าสร้างภาพขอแต่สร้างออกมาแล้วมันเป็นภาพที่สวยงามอืมขอแต่สร้างออกมาแล้วมันเป็นภาพที่ดูดีพี่น้องแม่นบ่ล่ะเออ ดีก็สิสร้างภาพเร็วๆแม่นบ่ <laughs> สร้างภาพแบบเร็วๆสร้างภาพแบบซั่วๆสร้างภาพแบบไปหาให้หาด่าคนแม่นบ่หั่นอืมการที่น้องสร้างภาพทำบุญทำทาน เฮ็ดสาธารณประโยชน์ เอาสร้างลงไปคำหลาสร้างลงไป <laughs> สร้างหลายๆสร้างหลายๆมันสิเป็นกุศลให้กับตัวเขาเองนะพี่น้องเอาพี่น้อง <laughs> สุดท้ายนี่ไทบ้านท่ายมกะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าสะเจ็บ อย่าสะจนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเนาะก็ขอให้เงินไหลกองทองก็ไหลมาเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองก็ไหลมาพี่น้องฝากนำแน่พี่น้องเด้อฝากก็ไปซับข่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบใจทุกๆคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อขอบใจทุกๆการติดตามนะพี่น้องเนาะ เอาจังค่อยพ้อกันใหม่พี่น้องสำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับจังค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องจังค่อยพ้อกันใหม่